J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหนูนะคะ ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษสัตว์ต่างๆ เด็กๆเคยไปเที่ยวสวนสัตว์หรือเปล่าคะ สวนสัตว์มีสัตว์มากมายหลายชนิด วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรู้ เด็กๆคะ ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปอ่านคำคล้องจอง หนูเก่งตะลุยสวนสัตว์ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วันนี้หนูเก่ง ครื้นเครงกว่าใคร เที่ยวสวนสัตว์ใหญ่ ถูกใจหนูจัง มาถึงที่นี่ มีเรื่องระวัง ไม่ส่งเสียงดัง ปึงปังโวยวาย กระจกห้ามเคาะ ยืนเกาะดูได้ มีสัตว์หลากหลาย มากมายให้ชม เพนกวินน่ารัก คึกคัก รื่นรมย์ ตัวใหญ่สวยสม อ้วนกลมกินปลา ปุ๊กลุกอุ้ยอ้าย เดินย้ายไปมา ว่ายน้ำเริงร่า หรรษาเพลิดเพลิน สิงโตเจ้าป่า ช่างสง่าเหลือเกิน บ้างอยู่บนเนิน บ้างเดินก้าวไป มีแผงคองาม คำรามก้องไกล เสียงดังเกินใคร ยิ่งใหญ่กังวาน ฮิปโปแช่น้ำ เย็นฉ่ำสำราญ สนุกสนานเบิกบานชื่นใจ กระดิกหูสองข้าง ปากกว้างเขี้ยวใหญ่ หางสะบัดไป สดใสสนุกดี รอบตัวมีลาย เห็นได้สองสี ขาวดำสลับนี้ นี่คือม้าลาย วิ่งได้เร็วรี่ ไกลหนีภัยร้าย อยู่เป็นฝูงใหญ่ ว่องไวดีจริง เจี๊ยกเจี๊ยกเสียงใส โน่นไงฝูงลิง ห้อยโหนเกาะกิ่ง ไม่นิ่งซุกซน สองแขนสองขา ทำท่าคล้ายคน เฮฮาสุขล้น วกวนว่องไว ยีราฟคอยาว เดินก้าวตรงไป เล็มยอดไม้ใบ สูงใหญ่อยู่นั้น ก้มตัวทำท่า แยกขาจากกัน กินน้ำเร็วพลัน สุขสันต์เปรมปรีดิ์ ตัวกลมขนฟู อู้ฮู้ นี่หมี มือเท้าใหญ่นี้ แรงมีมากมาย นอนแผ่พุงพุ้ย หลับปุ๋ยสบาย ใต้ร่มเงาไม้ เอนกายพักพิง เต่ามีสี่ขา เชื่องช้าเสียจริง กระดองแข็งยิ่งกว่าสิ่งใดๆ ยืดหัวทำท่า โผล่มาผลุบไป ปกป้องตัวไว้ กันภัยได้ดี ช้างตัวโตใหญ่กว่าใครในนี้ เริงร่าเต็มที่ เสียงดีสดใส ชูงวงแกว่งหาง หูกางพัดไว ส่ายหัวโยกไป สุขใจเต้นระบำ ค้างคาวห้อยหัว น่ากลัวตัวดำ ชอบอยู่ในถ้ำ มืดค่ำหากิน สองหูชี้ตั้ง คอยฟังได้ยิน จมูกดมกลิ่น ปีกบินร่อนไกล วันนี้เที่ยวสนุก แสนสุขหัวใจ เจอเพื่อนมากมาย บายบายสวนสัตว์ เด็กๆคะ ไปท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษสัตว์ต่างๆ ไปกันเลยค่ะ B E A R
Bear.
หมี C A M E L
Camel.
อูฐ E L E P H A N T
Elephant.
ช้าง F L A M I N G O
Flamingo.
นกกระเรียน G I R A F F E
Giraffe.
ยีราฟ L I O N
Lion.
สิงโต M O N K E Y
Monkey.
ลิง O S T R I C H
Ostrich.
นกกระจอกเทศ P E N G U I N
Penguin.
เพนกวิน T I G E R
Tiger.
เสือ D E E R
Deer.
กวาง R H I N O C E R O S
Rhinoceros.
แรด P E A C O C K
Peacock.
นกยูง S N A K E
Snake.
งู T U R T L E
Turtle.
เต่า Z E B R A
Zebra.
ม้าลาย วันนี้ครูหนูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็ดูคำศัพท์ด้านบนนี้นะคะว่าให้ตรงกับรูปภาพในที่เราในช่องว่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ในช่องว่างนี้ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ คือเสือใช่ไหมคะ นักเรียนก็หาคำศัพท์ในช่องว่างสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ ภาษาอังกฤษเสือคืออะไรคะ เด็กๆก็ดูนะคะ อ่า คุณหนูจะหา อ้อ เจอแล้วค่ะ T I G E R Tiger เสือ เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะ เขียนลงไปเลย หาเจอแล้ว ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ค่ะ นี่ตัวอะไรเอ่ย สิงโตใช่ไหมคะ เด็กๆก็ดูคำศัพท์ว่าสิงโตสะกดตัวไหนนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะ สิงโต อ่า คุณหนูเจอแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะ L I O N Lion สิงโตนะคะ อ่า เด็กๆก็เติมลงไป ค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ครูหนูมีเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ ว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องหรือเปล่า อ่าเด็กๆทำได้ครบทุกข้อไหมคะ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเจอครูหนูใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.